สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันทมนวันศรีพัฒน์ดิฉันยานิสาสมจิต
ดิฉันอรพันธ์จันทสอนค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาเล่านิทานจากโครงงานเรื่อง ร้อยเรียงกาพย์ลำนำสู่การจัดทำนิทานสอนใจ ห่างไกลไวรัสโคโรนา
เรื่องที่ 4 น้ำใจและหนูๆรู้จักวัคซีนโควิด วัคซีนมีประโยชน์ช่วยลดโทษลดอาการ ไปโรงพยาบาลฉีดวัคซีนให้เร็วไว คำถามในใจฉันวัคซีนนั้นคืออะไร น้ำใจถามหมอไปหมอช่วยไขคำตอบมา วัคซีนช่วยต่อต้านเชื้อรุกรานที่มาหา โควิดต้องรักษาวัคซีนลดความรุนแรง น้ำใจเกิดคำถามมีหลายนามหลายกลุ่มแบ่ง วัคซีนจากหลายแหล่งสำหรับเด็กฉีดตัวใด เด็กฉีดชื่อไฟเซอร์เตรียมเสมอเดินทางไป หมอช่วยแถลงไขต้องดื่มน้ำหลับเพียงพอ หลังฉีดเฝ้าสังเกตหากมีเหตุอย่ารีรอ แน่นอกรีบบอกพ่อรวมหอบชักไข้สูงจำ หากปวดเพลียคลื่นไส้ไม่หนักใจสิ่งต้องทำ ลดใช้แขนดื่มน้ำหลับพักผ่อนให้เพียงพอ น้ำใจชักชวนเพื่อนพร้อมตักเตือนไม่รีรอ ฉีด1เข็ม2ต่อไปฉีดเมื่อครบเวลา